โหมันมองไม่เห็นเลยว่ะเพราะมันมืด เปิดแฟลชไม่ได้ด้วยนะ มันมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืด มันไม่มีแฟลชไง โอ้โหตรงนี้ไหลเยอะมากอะ อืมนะคะ <laughs> แถวแถวนี้นะคะ ไปหมดแล้วค่ะ โอ้โหตาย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  โอ้แต่ฝั่งเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันไม่ไอ้นี่ไง
เรียบมดกัดหนู
เออ ดูนะโอ้โหตายตายตาย
ค่ะ อยู่ที่นั่น
โอ้
ไปทางนู้นไหม
ไปไปไปดู โอ้โห โอ้โห โหไม่ทันเลยอ่ะ อันนี้ถอยกลับไปซิน้องอยากได้ช็อตนั้นเลยอ่ะ Church of Versus ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ ตรงมาเลยปะ ว้าว